สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DOMO Channel นะครับ กลับมาพบกันกับโดโมอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปหลังเกมนะฮะ บาเยิร์นมิวนิกนะ เมื่อคืนก็แข่งนะครับ บุกไปเยือนโคโลนนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเมื่อคืนเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ในเกมที่บุกไปเอาชนะโคโลญได้ 2-1 นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับโดโมด้วยแล้วกันนะครับ เมื่อคืนครับเป็นเกมในช่วงประมาณ 3 ทุ่มครึ่งใช่ไหมก็ แข่งขันกันตามปกตินะฮะสำหรับฝั่งของบุนเดสลีกาเยอรมันนะยังไม่ได้มีการ ล็อกดาวน์อะไรยังไงนะที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะครับก็เมื่อคืนนะฝั่งของเจ้าบ้านนะครับก็ไม่ชนะใครมาค่อนข้างนานแล้วนะฮะ ไม่ชนะใครติดต่อกันมาประมาณกี่นัดเนี่ย15 นัดก่อนเจอบาเยิร์นนะครับถือว่าเป็นฟอร์มที่ไม่ค่อยดีเลยนะฮะแล้วก็แข่งผ่านไป 6 นัดนะครับในบุนเดสลีกาเยอรมันก็ยังชนะใครไม่ได้นั่นเองนะ ซึ่งฝั่งของเจ้าบ้านครับมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับตามที่เห็นในภาพเลยเราขึ้นให้แล้วนะ ผู้รักษาประตูเป็นทีโมฮอนครับ back four เป็นมาริสโวฟครับฝั่งขวาฝั่งซ้ายเป็นยาเนสฮอนเซนเตอร์เป็น ซีคอสนะครับแล้วก็บอนนาวครับกลางรับนะครับเป็นชาคิรีนะครับกลางคู่2คนเนี่ยเป็นออชชาและก็ดูด้าปีกขวาเป็นลิมน้อยนะครับปีกซ้ายเป็นยาคอบกองหน้าเป็นอันเดอร์เซนนะครับที่เป็นกองหน้าตัวเก่าของอูเดนเบอร์ลินที่ปีที่แล้วเนี่ยหม่งเยอะๆนะครับ ส่วนฝั่งของบาเยิร์นครับมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นมานูเอล นอยเออร์ครับกัปตันทีมนะ back four เป็นเบนจาแมงปาวานะครับนิกาซือเล่บัวเต็งแล้วก็บูน่าซามาเล่นทางด้านของแบ็กซ้ายแทนนะครับเพราะว่าต้องการจะ rotation เนาะส่วนกลางเนี่ยเป็นมาติเนสนะครับและก็คิมมิกนะครับกลางรุกเป็นมุลเลอร์ปีกขวาเป็นซาเน่ปีกซ้ายเป็นแซสนาบี้และกองหน้าตัวเป้าเป็นเอริกแม็กซิมชูโปโมติงนะครับซึ่งนี่คือฝั่งของบาเยิร์นซึ่งค่อนข้างที่จะชัดเจนว่า นะครับมีการพักตัวค่อนข้างจะเยอะครับก็อย่างที่เห็นว่าไม่มีชื่อนะครับในมานะสำรองอย่างฐานะของเลวันดอฟสกี้เพราะว่า2เกมหลังจากนี้ครับบาเยิร์นจะเจอกับ เรดบูลซาวส์บวกในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็เจอกับดอร์ทมุนด์สัปดาห์หน้าซึ่งถือว่าเป็นเกมสำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็อย่างโกเลสกาก็ไม่มีเหมือนกันนะครับก็พักกันไปหมดเลยนะจ๊ะส่วนสำรองก็จะมีอย่างโคมันอาราบาคอสตาเซ็กซี่โลคาก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งในเกมต้องบอกว่าผมมาพยายามดู10นาทีแรกนะครับ10นาทีแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าบาเยิร์นนะฮะในช่วงหลังนะครับเราจะเห็นว่าเครื่องร้อนช้าแล้วหลายครั้งมันส่งผลต่อรูปเกมนะครับหลายๆครั้งนะอาจจะไม่ได้ทุกครั้งนะคือแบบบางทีอะถ้าช่วง10นาทีแรกนะครับผ่านไปได้แล้วเข้าสู่เกมได้มันก็จะโอเคแต่ถ้ายังเข้าไม่ได้ก็จะเกิดปัญหาแบบค่อนข้างจะต่อเนื่องเนี่ย ประมาณนั้นซึ่งผมมองว่าเมื่อคืนเนี่ย10นาทีแรกเนี่ยฝั่งของโคโลเนี่ยไม่ได้ทำให้บาเยิร์นมีปัญหาเท่าไหร่ครับแล้วก็ไม่ได้โดนบุกไม่ได้โดนอะไรที่ชัดเจนอ่ะนะฮะ แต่กลับกันครับกลายเป็นว่าฝั่งบาเยิร์นเนี่ยครับค่อนข้างจะต่อเกมได้ค่อนข้างจะสะดวกเพราะว่า ฝั่งของโคโลเนี่ยความ aggressive มันค่อนข้างจะน้อยการเข้าหาบอลค่อนข้างจะน้อยเนี่ยทำให้บาเยิร์นก็ต่อบอลกันสบายครับในการสร้างเกมขึ้นไปข้างหน้านะครับจนกระทั่งสุดท้ายครับนาที 13ครับบาเยิร์นเนี่ยขึ้นนำไปก่อนจากจุดโทษของโทมัสมุลเลอร์ครับเป็นจังหวะที่ทางด้านของเลรอยซาเน่เนี่ยเปิดข้ามนะครับ เปิดตัดเข้าไปนะครับเสาไกลให้กับแซดนาบรีเนี่ยหม่งนะฮะแล้วก็หม่งไปโดนมือของมาริอุสโวฟนะครับซึ่งผมมองแล้วเนี่ยนะฮะมันก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะ คือ นั่นแหละคือมันเหมือนหุบอ่ะเขาหุบเข้ามาเนี่ยเขาหุบตัวเข้ามาแล้วเหมือนแขนมันก็โดนนะพอดีกันก็เลยกลายเป็นแฮนด์บอลไปแล้วก็เป็นจุดโทษที่มุลเลอร์ยิงเข้าไปแบบ เน้นๆนะครับเพราะวันนี้ไม่มีเลวานเนาะก็ต้องเป็นมุลเลอร์แหละนะครับเบอร์รองมานะครับยิงขึ้นนำไปให้บาเยิร์น 1-0 เนี่ย ซึ่งผมว่าหลังจากนั้นเนี่ยเกมบาเยิร์นค่อนข้างที่จะยิ่งได้ใจครับในการที่ว่าเอ้ยต่อบอลได้วะมันแบบเรียกว่าฟุตบอลกำลัง flow อ่ะนะครับ flow ไปออกซ้ายออกขวาเข่ากลางมันดูแบบทุกอย่างมันเป็นใจหมดครับทำให้ก็ยิ่งดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆกลับกันครับโคโลเนี่ยดูจะค่อนข้างจะถอยต่ำเนี่ยคือกลางของเขาเนี่ยนะครับหลังกับกลางนะหลังกลางเนี่ยมันจะค่อนข้างจะยืนติดกันนะเป็น 4-5-1 เนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยที่ขึ้นรูปเมื่อกี้เนาะ ยืนติดกันนะครับ แล้วก็พยายามปิดพื้นที่ให้น้อยลงแต่ว่า พอว่ามันยืนเรียกว่ายืนติดกันระหว่างแต่ละโซนแต่ว่าไอ้ระหว่างคนเนี่ยสมมุติว่า back four มันจะค่อนข้างห่างกันเลยมีช่องนะให้บาเยิร์นต่อบอลเล่นงานนะครับประมาณนั้นนะซึ่งก็มีโอกาสหลายครั้งครับที่อย่างบาเยิร์นเนี่ยอันนี้เสียดายมากอย่างจังหวะที่ซาเน่เนี่ยยิงซ้ำใช่ปะนะครับ ที่น่าจะเป็นมุลเลอร์เปิดแล้วก็ชูโปโมติงเนี่ยมงนะครับจังหวะแรก ติโมฮอนเซฟได้แล้วซาเน่จะซ้ำแต่กลายเป็นว่าจังหวะซ้ำกลายเป็นว่าเหมือนแปะคือติโมฮอนนะเพราะมันลั่นไปนะครับประมาณนั้นนะครับ ซึ่งครึ่งแรกอย่างที่บอกไปคือว่าโคโลเนี่ยนะครับ รูปแบบไม่ค่อยชัดเจนนะครับไม่มีความดุดันในเกมนะฮะทำให้ก็อย่างที่เห็นกันว่าบาเยิร์นเล่นง่ายครับและสุดท้ายครับตอนจบครึ่งแรกครับตอนทดเวลาบาดเจ็บครับเป็น solo goal ครับของทางด้านของแซดนาบีต้องบอกว่าตอนช่วงประมาณ10ช่วง15นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับมีการเปลี่ยนครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะตอนแรกเนี่ยบาเยิร์นเนี่ยสตาร์ทด้วยที่ว่าซาเน่ฝั่งขวานาบรีฝั่งซ้ายครับแต่ว่าเหมือนว่าน่าจะมองว่า ดูจะไม่ค่อย work หรือว่าน่าต้องการเปลี่ยนแปลงการเล่นสักเล็กน้อยในการลงเล่นนะฮะก็เลยมีการเปลี่ยนสลับตำแหน่งกันนะครับแล้วก็ทำให้แซนาบรีเล่นทางฝั่งขวาแทนนะแต่ว่าด้วยความที่นาบรีเนี่ยเป็นคนที่ถนัด2เท้าอยู่แล้วครับก็ หลุดเข้าไปแล้วก็น่าจะเป็นการที่ฝั่งของกองหลัง โคโลเนี่ยเขาเดากันไม่ออกนะครับ ก็เลย ไม่สามารถป้องกันไปได้นะครับเพราะว่านาบรีตรงนั้นมีอยู่ประมาณ3คนที่พยายามป้องกันนะฮะแต่ว่าพอเข้าซ้ายปั๊บก็เสร็จครับสุดท้ายเป็นนาบรียิงเข้าไปเป็น2-0ครับตอนท้ายครึ่งแรกทำให้ผมก็ว่าครึ่งหลังกลับมาก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรสำหรับฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกนะครับเพราะว่าครองบอลเยอะกว่านะครับรูปแบบฟุตบอลดีกว่านะครับแล้วก็ค่อนข้างจะดีกว่าค่อนข้าง หลายอย่างนะประมาณนั้นนะครับ คืออย่างโคโลนเนี่ยผมว่าครึ่งแรกเนี่ยดีสุดก็น่าจะเป็นออนเดสดูด้านะที่เป็นอดีตนักเตะแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับที่ก็เล่นเป็นกองกลาง box to box นะวิ่งขึ้นวิ่งลงช่วยทั้งรับและก็รุกนะฮะเหมือนเป็นคนแบบเหมือนเล่นอยู่คนเดียวเอาจริงๆนะคือแบบดูจะเล่นตั้งใจจะมีคนเป็นคนเดียวที่รู้สึกว่า aggressive เข้าบอลไวนะครับ แล้วก็พยายามแย่งบอลจากบาเยิร์นมาแล้วก็ครองบอลสู้กับบาเยิร์นต่อเนื่องเนี่ยแต่ว่าคนอื่นดูจะแบบเหมือนสังกะตายไงไม่รู้นะสำหรับฝั่งของโคโลนเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าพอว่ากลับมาในครึ่งหลังครับ ก็บาเยิร์นยังคงต่อเนื่องรูปแบบฟุตบอลได้นะครับเพราะว่ามันดีอยู่ถูกไหมนะครับ มันดีอยู่แล้วก็การต่อบอลครองบอลเนี่ยมันก็สวยงามมันทำให้เริ่มที่จะสร้างปัญหาให้กับโคโลนได้มากขึ้นในการขึ้นบอลนะครับซึ่งบาเยิร์นก็มีความหลากหลายมากขึ้นเนาะเพราะว่าครึ่งแรกผมว่าบาเยิร์นยังไม่ครบนะก็จะเป็นการต่อบอลแบบหนีการยืนของโคโลนซะเท่านั้นนะครับแต่ว่าครึ่งหลังดูเหมือนว่าจะมีแบบมุกใหม่มากขึ้นนะอย่างอะไรอย่างที่ก็งัดมาใช้อย่างบอลยาวของบัวเต็งนะครับในการเปิดป้อนไปให้กับตัวรุกของบาเยิร์นหรือว่า คิมมิชนะครับ ขึ้นไปกดดันในพื้นที่สุดท้ายนะครับของฝั่งโคโลนเนี้ยสมมติว่า บาเยิร์นตอนแรกเป็น 4-2-3-1 ถูกไหมฮะแต่ว่าบางหลายๆครั้งเนี่ยก็จะเอาคิมมิชขึ้นมาข้างบนเหมือนจะเป็น 4-1-4-1 นะให้มาร์ตี้ยืนกลางคนเดียวอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับทำให้เป็นการกดดันฝั่งของโคโลนมากขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าฝั่งของ โคโลนเนี่ยกุนซือมาคุสกิสโดเนี่ยก็มีการเปลี่ยนนะครับในการแก้เกมมาก็คือแก้เกมทางฝั่งซ้ายนะครับ แบ็กซ้ายโดนเจาะตอนแรกนะผมว่าเล่นน่าจะเล่นแย่สุดเลยมั้งเนี่ย โดนเจาะนะครับโดนนาบรีเจาะไปก็เอาคาเทนบัชมาแทนยาเนสฮอนแบ็กซ้ายนะครับเอาเทลมันครับปีกขวานะครับลงมานะครับเป็นตัวสำรองลงมาแล้วก็โดมินิกดักสเลอร์ครับลงมาแทนชาคีรีเนี่ยเพราะชาคีรีเนี่ยตอนแรกผมว่าครึ่งแรกโอเคนะในการแก้ press บาเยิร์นโอเคนะแค่ว่าโอเคนะ แต่ครึ่งหลังเริ่มจ่ายมั่วซั่วเขาก็เลยเปลี่ยนมานะ แล้วก็เอาไอ้เจ้าออสชาที่เป็นตัว box to box เนี่ยด้านบนครับลงมายืนเป็น holding แทนชาคีรีแล้วก็เอาทางด้านของโดมินิกดักสเลอร์เล่นเป็นกองกลางตัวรุกตามตำแหน่งถนัดเขานะครับ แต่ว่าผมก็ว่านะสิ่งที่โคโลนเนี่ยครับพยายามเอามาในตอนแรกก็คือว่า พยายามให้ตัวรุกเนี่ยมี2คนนะก็คือฝั่งซ้ายก็คือยาคอบนะจะยืนสูงแล้วก็อันเดอร์เซนนะครับกองหน้าเนี่ยนะครับซึ่งกองหน้าเขาเป็นสไตล์แบบมงอ่ะเข้าชาร์จนะคือเราเห็นตั้งแต่ปีก่อนกับอูเนเบอร์ลินไปแล้วนะครับซึ่งก็เป็นแบบประมาณนั้นแต่ว่าเพื่อนๆไม่สามารถที่จะเปิดป้อนได้ทำให้ตัวกองหน้าก็เลยประโยชน์น้อยนะครับ ทั้งที่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะคมและก็มีประโยชน์ต่อเนื่องนะแต่กลายเป็นว่าอย่างนั้นแหละนะครับ พอแก้เกมมาเกมของโคโลนเนี่ยเริ่มชัดเจนขึ้นครับมีการเข้าหนักมากขึ้นมีการเข้าถึงตัวไวขึ้นนะครับคือเรื่องเข้าหนักเนี่ยโอเคนะโคโลนเข้าหนักตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของการเข้าบอลไวพยายามเอาบอลกลับมาคืนในการสู้กับบาเยิร์นผมว่าค่อนข้างจะน้อยแล้วก็มีปัญหานะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในครึ่งแรกแต่ว่ากลับมาครึ่งหลังเขาก็แก้ขึ้นแหละแก้เกมขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ดูดีขึ้นตั้งแต่ตอนช่วงเปลี่ยนตัว3คนที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยแหละฮะ แต่ว่าสำคัญเลยคือว่าเรื่องของจังหวะสุดท้ายครับในการเข้าทำผมยังว่าก็ยังมีปัญหาต่อเนื่องนะครับก็ยังมีปัญหาต่อเนื่องในการสู้กับบาเยิร์นนะครับประมาณนี้นะฮะแต่ว่าสุดท้ายครับ ท้ายที่สุดเนี่ยฝั่งของ บาเยิร์นอ่ะก็บอกบาเยิร์นเปลี่ยนก่อนนะฮะบาเยิร์นเปลี่ยนนาที63เนี่ยเอาคอสตาแทนซาเน่เพราะซาเน่เริ่มจะแบบงงๆแล้วก็เซิร์ซี่แทนจูโปมติงครับเพราะว่าจูโปมติงเมื่อคืนถือว่าบทบาทน้อยนะฮะมีโอกาสบ้างนะแต่ว่า เรียกว่าก็ไม่สามารถ จะเด็ดขาดพอในการทำประตูได้นะครับนะ แล้วก็อะไรกัน ฝั่งของโคโลเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องชมคือว่า พวกเขานะครับ พอเปลี่ยนตัวแล้วมีการแก้เกมแล้วเนี่ย พอถึงพื้นที่สุดท้ายเนี่ยเริ่มที่จะส่งนักเตะเข้าไปมากขึ้นนะครับคือตอนแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวมันน้อยไปที่เล่นงานบาเยิร์นยากก็คือว่าเวลาแบบมันยืนเหมือนว่าเหมือนยืนแบบโอเคอะรับก็ได้เสมอก็โอเคอะในตอนแรกนะครับ ไม่ได้ต้องการที่จะเอาชนะหรือว่าพยายามยิงประตูใส่บาเยิร์นนะครับทำให้เวลาคนที่อยู่ในกรอบเขตโทษจะมีแบบประมาณแบบ2คนอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าพอว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วปั๊บเนี่ย ดูฝั่งของโคโลนเนี่ยดูจะพยายามสู้มากขึ้นนะครับสมมติว่าเป็นจังหวะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นจังหวะที่อันเดสดูด้าเนี่ยเปิดจากฝั่งขวาเข้าไปข้างในนะครับ คือโดยเดิมจะมีแค่ประมาณคนก็คือแอนเดอร์เซนหรือไม่ก็2คนนะครับแต่ว่าพอเปลี่ยนปั๊บเนี่ยก็จะเริ่มมี3คนเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นออสไม่สิเป็นโดมินิกดักสเลอร์เข้าไปยืนข้างในด้วยก็ทำให้จะมีแอนเดอร์เซนนะครับโดมินิกดักสเลอร์แล้วก็ยาคอบเนี่ยอยู่ในกรอบเขตโทษนะครับซึ่งจังหวะนั้นน่าจะเป็นยาคอบหม่งได้มั้งนะครับ นั่นแหละก็จะเริ่มเกิดกดดันบาเยิร์นมากขึ้นเมื่อมีส่งตัวเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษมากขึ้นก็เหมือนแบบว่า เหมือนวิธีที่บาเยิร์นทำกับโคโลนแหละแต่ว่าโคโลนทำบ้างก็เริ่มจะเกิดปัญหามากขึ้นนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยฝั่งของโคโลนเนี่ยนะครับมายิงเป็น 2-1 ได้นะในตอนหลังนะครับ เป็นจังหวะยิงไกลนะฮะ ยิงไกลของทิลมันนะครับยิงไกลไปแล้วก็ไปติดไปจริงๆก็คือไปใช้แลบดักสเลอร์แหละนะสุดท้ายก็เป็นประตูไปเป็น 2-1 ครับซึ่งจังหวะนั้นผมว่า ไอ้ตอนจังหวะบอลออกจากเท้าเนี่ยมันค่อนข้างจะคลุมเครือว่ามันล้ำหน้าหรือว่าไม่ล้ำนะฮะแต่พอมาดูผมพยายามกรอดูตอนไฮไลท์อีกรอบหนึ่งนะว่า เอ้ยมันล้ำป่ะวะซึ่งผมว่ามันก็ล้ำนะ แต่คนพากย์พอฟังคนพากย์อีกทีเขาบอกว่าตรง ขาหลังตอนระหว่างที่บอลออกจากเท้ามันทำให้ขาหลังฝั่งกองหลังบาเยิร์นน่าจะเป็นซูเล่นะตรงเสาไกลเนี่ย ทำให้นะจังหวะนั้นเนี่ยทางด้านของโดมินิกดักสเลอร์ไม่ล้ำหน้าครับแต่ผมลองกรอดู 2-3 รอบเนี่ยผมว่าลูกนี้เนี่ยตอนระหว่างที่บอลสัมผัสกับเท้าของทิลมันเนี่ย เหมือนว่าซูเล่ที่เป็นคนที่ทำให้ไม่ล้ำหน้ามันขยับเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ฝั่งของ โคโลนเองโดมินิกดักเซอร์ที่ยืนอยู่ตรงนั้นที่เป็นคนโดนยิงฉลับเข้าไปเนี่ยแล้วก็ประตูเข้าไปเนี่ย เป็นประตูเนี่ยผมว่ามันล้ำหน้าแต่ว่าสุดท้ายก็เป็น 2-1 แหละบาเยิร์นก็แอบเสียวท้ายเกมนิดหน่อยนะเพราะว่าโคโลนพอได้ประตูปั๊บเนี่ยก็เริ่มมีความ ดุดันมากขึ้นในการพยายามเข้าทำประตูนะฮะแต่อย่างดีที่บาเยิร์นก็เก๋าครับแล้วก็เอาตัวรอดออกมาได้นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อคืนนะแล้วก็ตอนทดเจ็บก็มีโลค่าลงมาอันนี้ก็ไม่มีอะไรฮะก็เหมือนลงมาเหมือนว่า เป็นการถ่วงเวลาเล็กน้อยนะครับ <laughs> เป็นแท็กติกเล็กน้อยแหละนะครับซึ่งจริงๆเมื่อคืนผมคิดว่าโรค่าน่าจะได้ลงด้วยซ้ำนะแต่ว่าด้วยความที่เกมครึ่งหลังในโคโลนเริ่มดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นชัดเจนแหละนะในการแก้เกมมาผมก็เลยว่าฮันซี่ฟลิกก็คงจะไม่กล้าที่จะเปลี่ยนรูปเกมมากโดยเฉพาะกองกลางที่ค่อนข้างจะเป็นหัวใจหลักของทีมเนี่ยถ้าไปเปลี่ยนกลางปั๊บเริ่มเล่นไม่ดีหรือว่าอะไรเงี้ยผมว่าจะส่งผลต่อ จิตใจโลค่าซะเปล่านะครับโอเคอะมาถึงเรื่องของหลังเกมครับเมื่อคืนเนี่ยทางด้านของมาริสโวฟที่เป็นคนแฮนด์บอลไปนะ เขาออกมาให้สัมภาษณ์ครับถึงเรื่องราวเนี่ยเขาบอกว่า ลูกบอลเนี่ยมันโดนท้องผมก่อนจะไปถึงแขนนะครับ มันไม่ใช่แขนซะทีเดียวด้วยซ้ำ ผมว่าด้วยความที่แขนมันไม่ได้ไกลออกจากตัวของผมเนี่ยมันก็เลยไม่มีทางที่จะเป็นแฮนด์บอล นะไม่มีใครที่สามารถแก้ไขตรงนั้นได้นะ คนที่เห็นตรงนั้นเนี่ยคนเดียวคือกรรมการนะแต่ว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยผมว่า กรรมการไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราต้องยอมรับผลการแข่งขันนะครับนี่คือสิ่งที่มาริสโวครับคนที่แฮนด์บอลเนาะจังหวะแฮนด์บอลของที่บาเยิร์นได้จุดโทษตอนแรกอะเขาพูดไว้หลังเกมนะครับแต่จริงผมว่านั้นก็แฮนด์บอลนะนะเดี๋ยวก็ไปว่ากันไปลองดูแล้วกันนะเพื่อนๆเนี่ยลองคอมเมนต์มาก็ได้ด้านล่างคิดว่าแฮนด์บอลหรือว่าไม่แฮนด์บอลนะแต่ผมว่า มันก็เป็นการหม่งเพื่อนะครับ ถ้าไม่ทำประตูก็คือเข้าทำเลยแหละนะเป็นการเข้าทำและ บังเอิญว่ามือเนี่ยเข้ามาขวางทางในการเข้าทำประตูซึ่งผมว่าค่อนข้างจะเป็นไปในทางที่แฮนด์บอลมากกว่าไม่แฮนด์นะครับ อ่ะส่วนต่อมาครับเป็นทางด้านของกุนซือฮันซี่ฟลิกครับออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเกมที่ค่อนข้างจะหนักเมื่อคืนครับ ฮันซี่ฟลิกเนี่ยบอกว่ามันเป็นเกมที่ยากในการที่เอาชนะได้หลังจากเรานำไปแล้ว 2-0 แต่ว่าเราพลาดที่ว่าไม่สามารถที่จะยิงเพิ่มได้นะครับ ซึ่งตอนจบเนี่ยมันจบแบบที่เราต้องการเนี่ยแบบที่เราควรจะเป็นเพราะว่าเราชนะไปได้เพราะว่าโคโลนเนี่ยทำได้ดีนะครับ พวกเราเนี่ยทำดีน้อยกว่าในตอนหลังแต่ว่าผมก็ happy กับผลการแข่งขันเพียงแต่ว่าไม่ใช่รูปเกมนะครับอาจจะไม่ happy กับรูปเกมแหละนะครับ แล้วก็ฝั่งของโทมัสมุลเลอร์ครับ อ่ะก็มองคล้ายๆกันว่า น่าจะยิงเพิ่มได้นะครับมุลเลอร์บอกว่าเราน่าจะยิงประตูที่3ได้นะครับในตอนต้นครึ่งหลังนะครับเราควรจะยิง เราชนะได้แค่ประตูเดียวแล้วก็มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีสำหรับพวกเรานะครับ เราทำได้ไม่ค่อยดีเพราะว่าเราเสียบอลง่ายเกินไป นะครับแต่แล้วในตอนจบเนี่ยเรื่องของ passion นะครับที่ทำให้เราเนี่ยจบลงด้วยชัยชนะ เนื่องจากว่าเราเล่นฟุตบอลได้ดีกว่านะครับนี่สิ่งที่ทางด้านของมุลเลอร์พูดไว้หลังเกมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคะแนนครับของบาเยิร์นกันหน่อยนะเอามาฝากกันนะพอดีเห็นพอดีเปิด Twitter นะ ก็เลยอ่ะเอามาฝากกันหน่อยเรื่องของเกมเมื่อคืนนะครับ ในการลงเล่นนะแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้างครับฝั่งของโคโลเนี่ยเขาบอกว่าก็จะมีออสชานะเล่นดีนะใช่ไหมแล้วก็จะมี ยาคอบนะครับเป็นได้2แต้มเลยนะยาคอบนะเอาจริงยาคอบก็ผมว่าเล่นดีแหละนะครับแล้วก็บาเยิร์นเนี่ยครับก็จะมีเนี่ย คิมมิดนาบรีนะ มุลเลอร์อะไรเงี้ยที่เล่นได้ดีซือเล่นะครับนอยเออร์นะแต่ผมว่า นาบรีเนี่ยน่าจะ2เพราะว่าอย่างจังหวะเข้าทำเลยค่อนข้างชัดเจนกว่าคืออย่างซาเน่เผลอๆเป็น5เลยด้วยซ้ำเพราะว่า ไม่รู้ผมว่ามันแค่แบบ เรียกว่าไงอ่ะดีแค่ตอนวิ่งไปกับบอลแต่ว่าพอถึงจังหวะสุดท้ายผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็การแก้เกมเนี่ยฝั่งของบิลเนี่ยให้ไปที่กิสโดนะที่แก้เกมมาค่อนข้างชัดเจนนะก็เลยให้ไป3นะส่วนฮันซี่ฟลิกเนี่ย เหมือนว่าส่งตัวสำรองลงมาเพื่อที่ว่าคงให้เกมมันอยู่คงเดิมมากกว่านะครับก็เลยได้ไป4แต้มนะครับประมาณนี้แหละสำหรับของเรานะก็ คลิปเราก็ประมาณนี้เนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟังนะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับเพื่อไม่พลาดในการอัปเดตเรื่องราวต่างๆของบาเยิร์นและก็บุนเดสลีกากับ DOMO Channel นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมโดโมต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ